วันนี้จะมา unbox ไพ่นะคะ เป็นไพ่ ยิปซีเหมือนเดิม นะคะ กระปุกจะชอบยิปซี Oracle จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะคะ จริงๆได้มาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะคะ แกะตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปลงเนาะ วันนี้ถือโอกาสมา ทำคลิปลงให้ดูนะคะ เป็น ไพ่ของ อ่าสำนักพิมพ์อะไรอะอะของของอาดวงอะเออ เป็นของอาดวงอะค่ะ มาดูกัน เขาคือ Today is Friday นะคะ เจคนนี้คือชอบหนีเที่ยวนะคะ มันน่ารักมันตะมุตะมิมากๆ ที่ซื้อเนี่ยเพราะความน่ารักโดยเฉพาะเลย นะคะ แล้วนางพลังงานจึ้งอยู่นะ จะบอกให้ พลังงานจึ้งตรงที่ว่าขึ้นเครื่องใช่ไหม มันต้องมีเครื่องสแกนกระเป๋าเนาะ แล้วนางเป็นสิ่งมีชีวิตแบบอ่าเขาถามว่าเอาสิ่งมีชีวิตเข้ามาในกระเป๋าเหรอคะ ก็ต้องเปิดกระเป๋าให้ดูบอกอ๋อไม่ค่ะ เป็นเป็นแค่ไพ่ยิปซีค่ะ เออ จึ้งปะติดเครื่องสแกนอ่ะ เออ เอาสิ อ่ะมาดูข้างในนะคะ อันนี้จะเป็น guidebook ของเขานะคะ นี่ บอกครบทุกใบนะคะ keyword ของไพ่นะคะ การอ่านการตีความหมาย มือใหม่สามารถศึกษาได้นะคะ หัดตีความหมายได้นะคะ จากไพ่สำรับนี้ หน้าไพ่จะไม่หนีจากไรเดอร์เวทเท่าไหร่นะ อืม ยังจะคงความ เหมือนไรเดอร์เวทอยู่นะคะ มา แต่น้องเขาเหมือนจะเป็นเนื้อกำมะหยี่กำมะหยี่อ่ะ มันจะคลี่ยาก กรีดยาก สับยาก คือหนืดไปหมด เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ไขก่อนนะคะ คือมัน มันหนืดอะ แต่มัน มันสวย มัน มันมันละมุนนีอะ ให้อภัยได้เนี่ย เห็นไหม High Priestess อ่า The Empress The Empress The The Emperor อันนี้ Hierophant เนี่ย The Lover จ้ะ Chariot นะคะ Strength Hermit อ่า Wheel of Fortune เนี่ย นาฬิกามาเลย Justice นะคะ Hangman Death Temperance นะคะ อ่า Devil นะคะ The Tower นะคะ ใบนี้ อ่า The Star The Moon The Sun เห็นไหม Judgment นะคะ The World Eight of Cups Two of Cups นะคะ Three of Cups Four of Cups นะคะ ห้าถ้วยอ่ะ หกถ้วยน่ารักมากที่สุดเลยนะคะเจ็ดถ้วย แปดถ้วย เก้าถ้วยค่ะ แล้วก็ Ten of Cups นะคะ Page of Cups อัศวินถ้วย ราชินีถ้วย ราชาถ้วยนะคะ อ่าสองเหรียญเนี่ยสามเหรียญเขาน่ารักเขาละมุนนีอ่ะเธอดูสิ เจ็ดเหรียญแปดเหรียญใดๆเก้าเหรียญมาดามมากจ้าสิบเหรียญนะคะ เด็กอัศวิน อ่า Queen King เหรียญ หนึ่งดาบ Two of Swords Three of Swords Four of Swords ห้าดาบหกดาบ นะคะเจ็ดดาบแปดดาบเก้าดาบ Ten of Swords นะคะ เนี่ยเขาสวยจริงๆ เนี่ยหมวดไม้เท้ามาค่ะ นี่ ตามมาติดๆสี่ไม้เท้าห้าไม้เท้านะคะหกไม้เท้า แปดไม้เท้าเก้าไม้เท้า ก็คือหน้าไพ่เขาจะไม่หนีจากไรเดอร์เวทสักเท่าไหร่นะคะ อ่านง่ายนะ มือใหม่อ่านได้ค่ะ แต่ว่ามีปัญหาตรงที่เขากรีดยาก <laughs> เดี๋ยวแม่หมอต้องหาวิธีแก้ไขก่อน น่า น่าจะต้องทำอะไรบางอย่างกับเขาให้มันลื่นกว่านี้ นะคะ แต่ชอบพลังงานจึ้ง พลังงานดี พลังงานตรง ดูเหมือนเป็นไพ่ที่มีชีวิตจริงๆนะคะ อืม ติดเครื่องสแกนใดๆด้วย ติดเครื่องสแกนที่ที่สนามบินนะคะ